ป้ายคำถาม
มีคำถามอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ที่ใช่ค่ะ
ก็จะมีคำถามอย่างเช่นฉลามวาฬเป็นฉลามหรือเป็นวาฬ โลมาเป็นปลาใช่หรือไม่ นะครับอันนี้เป็นคำถามเบื้องต้นซึ่งคำถามเหล่านี้ก็มีการคัดเลือกคำถามแล้วก็ตั้งคำถามโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับเท่าที่ทราบก็เป็นคุณหมอนะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่กระตุ้นให้เกิดขึ้นสมองในการทำงานขึ้นสมองเป็นพิเศษ
แล้วต่อไปในอนาคตจะมีการเปลี่ยนคำถามไหมคะ
<laughs> อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับแนวทางและมาตรการที่กรมกำหนดนะครับแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าคำถามเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดความเร้าใจหรือตื่นใจเนี่ยแค่ห้วงเวลาสั้นๆช่วงแรกนะครับสำหรับประชาชนที่เดินทางบ่อยๆนะครับแต่สำหรับผู้ที่นานๆจะมาใช้เส้นทางนี้ทีหนึ่งเนี่ยพอเห็นคำถามก็น่าจะเกิดความตื่นตัวนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตก็อาจจะมีชุดคำถามที่หลากหลายมากขึ้นครับผมโดยมากแล้วก็จะมี feedback กลับมาในแนวที่ว่าทำให้เกิดการตื่นตัวในการขับขี่แล้วก็จากง่วงๆเนี่ยก็อาจจะ มีบทสนทนาที่พูดคุยกันภายในรถเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ให้คำตอบได้ไหมคะว่าสรุปแล้วโลมาเป็นปลาหรือไม่
โลมาไม่ใช่ปลาครับ เพราะว่าถ้าปลาเนี่ยครีบมันจะตีเข้าด้านข้างนะครับ ถ้า ส่วนโลมาเนี่ยครีบมันตีขึ้นลม ซึ่งจะมีที่ไม่ใช่ปลาเนี่ยจะมีโลมาพยูนแล้วก็ปลาวาฬครับ
ขับรถมาแล้วเห็นป้ายตรงนี้ไหมคะ
เคยครับ
แล้วตอนนั้นรู้สึกไงคะ
งงเหมือนกันครับนะครับ
แล้วก็กลับไปหาคำตอบ
ใช่ครับกลับไปหาคำตอบจาก Google ครับ ซึ่ง Google ก็ตอบได้ชัดเจนมากครับ
เห็นคำถามนี้ตอนนั้น
ครับก็คุยกับเพื่อนร่วมทางครับว่าเอ๊ะรู้หรือไม่ว่าตกลงเป็นปลาโลมาเนี่ยเป็นปลาหรือเป็นไม่ใช่ปลานะครับ ก็ถกกันก็ทำให้เกิดการตื่นตัวในการขับขี่ครับผม
ตอนนี้ทราบคำตอบแล้ว
ทราบคำตอบแล้ว
โลมาเป็นปลาหรือไม่
<laughs> ไม่ได้เป็นปลาครับ
โอเคค่ะสำหรับจุดนี้
ครับ ครับก็ตามป้ายนะครับฉลามวาฬเป็นฉลามหรือเป็นวาฬ
ค่ะ
นะครับ
คำตอบต้องไปดูระยะห่างเท่าไหร่คะ
ประมาณ2กิโลครับ
2 กิโลเมตร สรุปว่าเป็นหรือไม่เป็นเป็นฉลามเป็นวาฬหรือไม่เป็นวาฬคะ
ให้เฉลยล่วงหน้าเลยใช่ไหมครับก็ฉลามวาฬเนี่ยเป็นฉลามครับเพราะว่า อย่าง วาฬเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นปลานะครับแต่ฉลามเนี่ยถือว่าเป็นปลา ฉลามวาฬเนี่ยเป็นฉลามประเภทหนึ่งก็คือเป็นปลาประเภทหนึ่งครับ
อืม